ถ่ายแล้วจ้ะ
ไหนของแม่ของแม่จะมีตุ๊กตาเหมือนอย่างเขาไหมอ่ะ
ต้องมีสิ
อู้ของแม่สีเขียวไม่คิดว่าจะเขียวขนาดนี้
เขียวมิ้นท์ซะด้วย คิดว่าจะเขียวแบบเขียวไป
ไหนไม่เห็นมีเลย
กระเป๋านายเซ่
อ้าวเหรอ
มันเนาะ
อุ้ยน่ารัก
มันมากเลย
อ่ะ
อุ้ยมีอันนี้ด้วย
โอ้
เอาการ์ตูนไม่มีตัวนี้เหรอ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
มี
มี
ในกระเป๋าดูไหม
ในกระเป๋าใหญ่
เอาออกมาไม่หมดแล้วก็บอกไม่มี
ไม่เห็น
เออว่ะ ไอ้ตัวหายไปแล้ว
ของไอ้ตูนหายไปไหนหาดิ
เขาลืมใส่มาให้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะที่รู้ๆหนูไม่เจอ
ตกไปแล้ว
เอาตูนไม่ได้กระต่ายตัวนี้เหรอ
ไม่มีอ่ะ
นี่ของหนู
ไหนหาดีๆ
นี่ของหนู
วางแป๊บ
หาดีๆ
กระไม่ใช่กระเด็นกระเด็นไปแล้วเหรอ
อืม
หาดีเขาลืมใส่มาให้
ไหนไหนนับดิไอ้ตูนได้กี่ตัว
ตัว
หกตัวใช่พี่ก็มีหกตัวไอตัวกระต่ายเจ็ดตัว
น้องไม้ของแม่มีสี่ห้าตัว
ฮะสี่ อืม
เอาตัวสีเขียว ไม่เห็นมีเลยอ่ะอันเนี้ย
ไม่ไม่ต้องเปิดดูก่อน เพราะว่าของหนูก็หยิบออกมาจากกระเป๋า อันนี้ด้วย
กระเป๋าน้อยด้วยเหรอ
ใช่รวมด้วย
อ๋อทำไมไม่มีอ่ะ
ทำไมไม่มีอ่ะ
ไหนอะ ลองแกะดูก่อน
เออมีมีอยู่
สีชมพูผิดอันใช่ไหม
ถูกแล้วเอาไปเถอะ
หรือว่าแม่จะเอาสีชมพูดีวะสีชมพูน่ารักอะ
โอ๊ย ตั้งกล้องให้แม่ก่อนที่เกียจถือ
เอา เอา
เอาปิดได้แล้ว